สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพัชรีพรแสนแก้ว พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้างานป้องกันและควบคุมโรค กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลบางปูค่ะ เทศบาลตำบลบางปูมีพื้นที่ 63.5 ตารางกิโลเมตร แล้วก็ในส่วนของโรงงานค่ะแบตเตอรี่ที่ใหญ่นะคะในประเทศทั้งสองแห่งเลยอยู่ในพื้นที่ แล้วก็อยู่ใกล้ที่สำคัญก็คืออยู่ใกล้กับโรงเรียนในสังกัดของเราด้วย เพราะฉะนั้นก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้การดำเนินงานเนี้ยได้รับความสนใจจากทั้งผู้บริหารแล้วก็ทั้งในกองของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเองเห็นความสำคัญในการดำเนินโครงการค่ะ ถ้าเกิดเราปล่อยเราไม่ได้ทำโครงการนี้เลย เราก็จะไม่ทราบเลยว่าเด็กที่เราได้ลงไปตรวจคัดกรองเนี่ยเจอโรคพิษจากตะกั่วเนี่ยในปีที่ผ่านมามากถึง2รายนะคะเขาก็จะไม่ได้รับการรักษา เขาก็จะเป็นเด็กที่พัฒนาการไม่ดี IQ ไม่ดีนะคะ ทีนี้พอเราได้มาทำโครงการนี้อย่างน้อยเราก็ได้คัดกรองนะคะ โรคพิษตะกั่วในเด็กอย่างน้อยก็เด็กในสังกัดของเทศบาลจำนวนประมาณ 700-800 คนต่อปีค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ1นะคะก็เพื่อให้เด็กปฐมวัยในพื้นที่ของเทศบาลตำบลบางปูได้รับการตรวจคัดกรองโรคพิษจากสารตะกั่ว 2 เพื่อให้เด็กปฐมวัยกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มป่วยในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลบางปูได้รับการดูแลติดตามและรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ 3 เพื่อให้ครูและผู้ปกครองเกิดความตระหนักรู้เกี่ยวกับการเกิดโรคพิษสารตะกั่วในเด็ก 4 เพื่อสร้างศักยภาพในการดำเนินงานด้านสุขภาพขององค์กรและ ภาคีเครือข่ายนะคะในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางปูค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายนะคะของโครงการนี้นะคะก็คือกลุ่มเด็กเล็กและเด็กก่อนวัยเรียนจำนวน 746 คน ซึ่งเป็นเด็กในพื้นที่ของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลบางปูค่ะ เทศบาลตำบลบางปูนะคะได้ร่วมกับกลุ่มงานอาชีวเวชกรรมโรงพยาบาลสมุทรปราการในการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU นะคะในการขับเคลื่อนนะคะการดำเนินงานนะคะด้านเวชศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะคะ เกี่ยวกับโรคพิษตะกั่วในเด็กในพื้นที่ของเทศบาลตำบลบางปูโดยการทำ MOU ร่วมกัน 3 ปีตั้งแต่ปีพ.ศ.
2566 ถึง 2568 นะคะ ในส่วนของกิจกรรมความร่วมมือก็จะเป็นนะคะ เรื่องของการชี้แจงโครงการแก่ครูบุคลากรทางการศึกษา แก่โรงเรียนในสังกัดเทศบาลตำบลบางปูและผู้ปกครองทราบนะคะ มีการจัดทำหนังสือแสดงความยินยอมจากผู้ปกครองในการเจาะเลือดเด็ก รวมถึงให้ผู้ปกครองตอบแบบสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานสภาพแวดล้อมที่อาจเป็นปัจจัยเสี่ยงของการสัมผัสสารตะกั่วนะคะ มีการตรวจคัดกรองระดับตะกั่วในเลือด ดูแลติดตามเยี่ยมบ้านในกลุ่มเสี่ยงเพื่อประเมินสภาพแวดล้อม และเก็บตัวอย่างฝุ่นตะกั่วนะคะ ระดับพื้นผิวเพื่อวิเคราะห์สาเหตุค่ะ มีการส่งต่อการรักษาในรายที่ต้องพบแพทย์ตามสิทธิการรักษา มีการติดตามประเมินผลการดำเนินงานเป็นระยะและต่อเนื่อง และหาแนวทางแก้ไขปัญหาและอุปสรรคร่วมกันค่ะ ส่งการประเมินนะคะให้ระดับแต่ละระดับชั้นนะคะ และมีการพัฒนาเป็นต้นแบบการดำเนินการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ ระหว่างเทศบาลตำบลบางปูกับกลุ่มงานอาชีวเวชกรรมโรงพยาบาลสมุทรปราการ และในส่วนความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลบางปูนะคะ 1 ก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมนโยบายแผนและงบประมาณค่ะ เพื่อดำเนินงานที่ชัดเจนในการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพนะคะ และส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยค่ะ 2. ส่งเสริมและพัฒนาโรงเรียนในสังกัดทุกๆด้านนะคะ เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ และได้มาตรฐาน 3. ค่ะ สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ประชุมเชิงปฏิบัติการวางแผนกำหนดแนวทางการบริหารจัดการ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพ และป้องกันโรคพิษตะกั่วในเด็กปฐมวัย 4 ค่ะ ติดตามและประเมินผล รวมถึงการเข้ามามีส่วนร่วมของชุมชน หรือเครือข่ายที่เกี่ยวข้องค่ะ ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลบางปูค่ะ อยากให้ทุกภาคส่วนนะคะ รวมตั้งแต่นะคะ ผู้ปกครองนะคะ ชุมชนนะคะ หน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่นะคะรพสต.นะคะ แล้วก็รวมถึงศูนย์บริการสาธารณสุขทุกที่ให้ความสำคัญในการดำเนินงานนะคะ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานนะคะ ป้องกันและควบคุมโรคพิษตะกั่วในพื้นที่ แล้วก็ในสิ่งแวดล้อมก็อยากจะให้โรคของพิษตะกั่วในเด็กเนี่ยค่ะ หมดไปหรือว่าไม่เกิดในประเทศไทยนะคะ